สวัสดีครับมาพบกับคุณวานพาแซ่บมาพี่น้องมื้อนี้คุณวานได้ลาบเป็ดนะครับมื้อนี้ครับ แล้วก็ได้ต้มโครงเป็ดแล้ววางยาใหม่ๆนี่พี่น้องมาทางไกลทางไกลนะครับหาแนวแซ่บๆนะมากินซุมไปกับคุณวานเลยครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ผักกับผักแกล้มนี่ครับเท่าพี่น้องเห็น นี่มีต้นหอม ผักกาดหิน มะเขือ แตง มะระเหลือมือก่อนกับพริก มื้อนี้ได้ลิ้นฟ้ามาพร้อมพี่น้องมื้อนี้มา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  ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าพี่น้องมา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  อืมได้คุมต้มโครงเป็ดพี่น้องอันนี้ อันนี้ลาบ นี่ มื้อนี้ได้เป็นน่องพี่น้องมื้อนี้ ลาบน่องเครื่องในบ่มีบ่ได้ใส่เลือดพร้อมมื้อนี้เนาะว่า เอฟ ซี มาขอเพิ่นว่า ขอแบบบ่ใส่เลือดเอาแบบ กินแบบบ่ใส่เลือดเฮ็ดแบบแซ่บๆนะพี่น้องโอ้เป็นมื้อนี้เป็นแบบสูตรผัดนะพี่น้องเด้อ มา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  ก่อนไปหน้ามาหลังคือเก่าพี่น้อง เอ้า นี่ ขออนุญาตแก้คาวก่อนพี่น้องโอ้ยแนวกินเนื้อกินหนังเนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ พอกินข้าวเสียพอกินก็ใส่พี่น้องจวดครับ อ้าย เอา ได้กันพี่น้องมานี่จัดเลย อืม ลาบเป็ดพี่น้องมานี่ เป็นแบบสูตรผัดพี่น้องมานี่ ผัดล้วน น้ำมันเป็ดนะครับนี่แล้วก็เอามาลาบพี่น้องเฮ็ดน้ำแบบคุกคิกแซ่บๆพี่น้อง จัดเลย อืม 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 โอ้สูตรผัด อืม สิมีความหอมนะพี่น้อง สูตรผัดนะ มีความหอม อืมหอมกระเทียมเจียวที่เฮาผัดกับอืม เนื้อเป็ดพี่น้องอืมจังครับ หอมแซ่บครับพี่น้อง อืม ตัก สดแซ่บๆแล้วพี่น้องเนาะคำใหญ่ๆเพิ่นพูดรสเอาแบบถึกใจเจ้าของแล้วพี่น้อง เอานี่ แนวแซ่บกินน้ำแดงก็แซ่บพี่น้องอื้อเกี่ยมมาละจัดเลย อืม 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 ขมอำลำก็ยังดีกำลังดีพี่น้อง อืม อ่อน ช่วงนี้ต้องเป็นเมนูแบบลาบเป็ดพี่น้อง อืม เข้ากับบรรยากาศ เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วเอาข้าวขึ้นลานแล้วนะพี่น้องนะ ก็มีลาบเป็ดต้มไก่แล้วพี่น้องอื้อหือแบบช่วงหน้าหน้าเฮาหน้าช่วงนี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ พายุเข้าอีกแล้วพี่น้องเนาะโอ้ยเป็นตาซังแฮง อืม อืม คุยก็แซ่บพี่น้องนี่ อื้อหือ แก้มพริกจินดา <laughs> โอ้โหหนุ่มบักใหญ่พี่น้องเอ้ยคักอืม อืม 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 มีต้มโครงเป็ดนั่นดีพี่น้อง พอได้ซดน้ำรองคอ อืม ลิ้นฟ้าเลยพี่น้อง มาลุ้นนำกันอ่อนบ่อ่อนพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง อืม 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 คุยเด้อพี่น้อง นี่ อืม อืม ลิ้นฟ้าของดีบ้านเฮาแล้วพี่น้อง อืม กรอบ อือ ส่วนลางหม่องเพิ่นก็ไปก้อยเด้อพี่น้อง ก้อยลิ้นฟ้า วิธีเฮ็ด เพิ่นเอาไปย่างก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาลอง เฮ็ดซิม ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ก้อยลิ้นฟ้า โอ้ย มื้อได้เป็นส่วนน่องนะครับมาลาบโอ้เด็ดคักเลย โอ้ โอ้เด็ดคักพี่น้อง เอา สด คำล่า พี่น้องอีกจะคำพี่น้อง อื้อ หือ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องบ่ว่าเล่นเด้อ อืม เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับคอยเข้ามาสนับสนุนกดไลค์นะครับเติมกำลังใจให้ขุนวาลเสมอมานะครับ จะได้ฝากพี่ฝากน้องสู่ขุนสุขคนเก่าฝากรับชมคลิปวิดีโอใหม่ถัดไปของขุนวาลนำ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ